ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเสวนาของรายการ Money Talk นะครับวันนี้พิเศษสุดตั้งแต่เรามีรายการ Money Talk มานะครับ ธรรมะ กับการลงทุนนะครับ วิทยากรที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเป็นวิทยากรนำวันนี้นะครับ นักเขียน ผู้สอนธรรมะ ที่มีแฟนติดตามมากที่สุดหนังสือธรรมะที่ขายดีที่สุดนะครับเสียดายคนตายไม่ได้อ่านนะครับคุณดังตฤณนะครับและก็มีดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรและอาจารย์ถาวรชดชื่นมาร่วมเสวนาด้วยนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขออนุญาต ดูโพยหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าคำถามเรื่องธรรมะนี่ ผมจะทำให้เสียไม่ใช่อะไรนะ <laughs> ก็ขออนุญาต เริ่ม เริ่ม เรียนถามคุณดังตฤณก่อนเลยนะครับ ว่า นักลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับจะมีความคาดหวังมาก เวลาลงทุนนะครับ จะคาดว่าเวลาซื้อก็คาดว่าหุ้นจะต้องขึ้น เวลาลงก็คาดว่าหุ้นจะต้องต่ำ จะจะเวลาโทษเวลาขายก็คาดว่าหุ้นจะต้องลง นะฮะ มีความคาดหวังอยู่ตลอดเวลา ทำยังไงถึงจะบริหารความคาดหวังไม่ให้ผิดหวัง หรือไม่ให้ส่งผลกับสภาพจิตของตัวเองครับ
ก็ในเรื่องของความคาดหวังนะเรารู้กันอยู่แล้วรู้กันโดย ไม่ต้องให้ใครสอนนะว่าถ้าผิดหวังไปแล้วเนี่ยมันสายเกินไปแล้ว มันไม่มีใครที่จะไป ทำให้ตัวเองมีความสุขได้เมื่อกำลังผิดหวังอยู่อย่างแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของเรามากอย่างเช่นเงินทองหรือว่าไอ้ฐานะความเป็นอยู่เนี่ยนะถ้าหากว่ามันผิดหวังไปแล้วมันอกหักไปแล้วเนี่ยต้องใช้เวลากันค่อนข้างนาน กว่าที่จะเยียวยาอาการอกหักนั้นได้แต่ถ้าหากว่าเราเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะอกหักหรือว่าผิดหวังจากหุ้นเนี่ยนะอันนี้คุยกันได้นะ เพราะว่าการเตรียมใจไว้ก่อนหรือว่าการเตรียมแผนการไว้รองรับก่อนจะทำให้เกิดอาการไม่ไม่ผิดความคาดหมายถ้าเรามองกันที่จิตถ้าเรามองกันที่อาการ ที่มันเกิดขึ้นภายในนะ ซึ่งมองเห็นกันได้ยากแต่รู้สึกกันได้ชัด ตอนที่เราวางแผน ว่ามันมีแผน A แผน B ถ้าหากว่าลงทุนไปแล้วนะได้ตามความคาดหมาย
ครับ
เราควรจะใช้ยังไงหรือว่าเอาไปลงทุนต่อยังไงแต่ถ้าหากว่า ผิดหวัง
ครับ
ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดนะ มันก็จะเกิดความรู้สึกว่านี่เตรียมไว้แล้ว อันนี้พูดถึงอาการทางใจนะ
คุณคุณดังตฤณหมายความว่าเตรียมที่จะรับความผิดหวังด้วย
ไม่ไม่ได้พูดถึง คือคือเวลาเราพูดกันเรื่องการเตรียมแผนการเนี่ย
ครับ
เราจะมองที่ข้างนอก ว่าจะจัดการยังไงบ้างแต่นี่ผมกำลังพูดถึงเรื่องข้างใน เป็นการเตรียมแผนไว้ให้ใจตัวเอง นะว่าถ้าหาก ลงทุนไปแล้วเกิดความผิดคาดนะมันมันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับอาการผิดคาดทุกประเภทนั่นแหละ ไม่ว่าจะผิดคาดจากคนรักไม่ว่าจะผิดคาดจากการทำงานไม่ว่าจะผิดคาดจากการขายสินค้าไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าหากว่าเราไม่ได้เตรียมแต่ไอ้เรื่องข้างนอกนะว่าจะต้องมีแผน A แผน B อะไรยังไงแต่เตรียมข้างในใจไว้ด้วย ว่าถ้าเกิด ความผิดหวังหรือว่าไม่ไม่สมหวังเนี่ยนะจะเกิดควรจะรู้สึกอย่างไรควรจะจัดการกับใจตัวเองยังไงนะอันนี้ผมขอพูดย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะก่อนก่อนที่พูด
ครับ
ก่อนที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารความผิดหวัง ขอให้พิจารณาตามจริงว่า เมื่อไหร่ที่คุณกำลังอยากได้เงินเนี่ย มันไม่มีใครหรอกที่จะมีความสุขไปได้
ขณะที่อยากได้เงินเนี่ยนะครับ
ตอนที่กำลังอยากได้เงิน
ครับ
ลองลองทบทวนดูนะว่าจริงไหม ตอนที่เรากำลังอยากได้อาการของใจมันจะไขว่คว้า มันจะมีอาการยื่นออกไปยืดออกไป มันจะมีอาการที่ รอไปข้างหน้านะว่าเมื่อไหร่ที่ไอ้สิ่งที่เราคาดหมายเนี่ยมันจะมาถึงตัวดึงดูดมาถึงตัวได้ ถ้าหากว่าไอ้สิ่งที่ใจมันมันตั้งเป้าไว้มันไม่มันไม่บรรลุผลเนี่ย มันก็เหมือนกับมีอาการแตกพังขึ้นมานะลักษณะของอาการแตกพังทางใจ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ เราเตรียมใจไม่เป็นตั้งแต่แรก และที่เตรียมใจไม่เป็นก็เพราะว่าไม่รู้จักมองเข้ามาถ้าหากว่าอันนี้ฟังดีๆนะ ถ้าเรามองเข้ามาที่อาการของใจตั้งแต่เริ่มต้นเลย ว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากได้เงินเมื่อนั้นเรามีความทุกข์แล้วคือยังไม่ต้องผิดหวังนะ ยังไม่ต้องมีอาการผิดคาดใดๆเกิดขึ้นในตลาดหุ้น แต่เมื่อเราอยากได้เงินนะนั่นคืออาการที่ใจเริ่มเป็นทุกข์แล้ว
แค่แค่ความอยากได้เงินเนี่ยซื้อหุ้นแล้วอยากรวยเนี่ยนะฮะก็
คือคือเราพูดกันตามหลักธรรมชาติที่พุทธศาสนาชี้แจง
ครับผมครับ ครับ
นะว่าความอยากเป็นต้นเหตุของทุกข์ อันนี้มาพูดกันชัดๆว่ามันเป็นต้นเหตุของทุกข์ยังไง เวลาที่มีความอยาก มันไม่มีความสดใส มันไม่มีความรู้สึกว่า เรามี นึกออกไหมฮะว่าถ้าเราจะรู้สึกว่าตัวเองมีได้เนี่ยมันจะไม่มีอาการรอ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าตราบใดใจคุณยังมีอาการขอหรือยังมีอาการรอไปข้างหน้าตราบนั้นคุณจะยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีขอให้สังเกตดูตามจริงนะสมมุติคุณมีอยู่แล้วสิบล้าน แต่ใจคุณจริงๆรอเงินร้อยล้าน มันไม่พอที่สิบล้าน อาการรอนั้นเองจะทำให้เรารู้สึกไม่มีอยู่ตลอดเวลา นี่คือบางทีนะเป็นเส้นผมบังภูเขา แต่เป็นคำตอบได้ชัดเจนครอบจักรวาลว่าทำไมบางคนเนี่ยที่คุณบอกกันว่า มีตั้งร้อยล้านมีตั้งพันล้านแล้วทำไมยังไม่รู้จักพอ ก็เพราะว่าใจยังมีอาการรออยู่ มันยังอยากได้เงินอยู่ มันยังมีความทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มี ตราบเท่าที่ใจยังมีอาการรอ ทีนี้ถามว่าในตลาดหุ้นเนี่ยในทางปฏิบัตินี่พูดถึงพฤติกรรมทางใจกันเลยนะ ในตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรามีอาการรอบ้าง ส่วนใหญ่นะก็คือคนที่เล่นหุ้นแบบ ไม่มีแผนการชัดเจนในระยะยาว จะเป็นคนที่เอาแต่เล่นหุ้นในระยะสั้น อันนี้ผมก็คุยกับอาจารย์ไพบูลย์ไว้ก่อนตั้งแต่ตอนที่คุยอีเมลกันนะว่าเอ๊ะถ้าหากว่าเล่นหุ้นในระยะยาวเนี่ยถือว่า เอ่อเป็นการลงทุนที่ถูกต้องไหม เป็นการลงทุนที่จะไม่ทำให้เป็นทุกข์ไหมผมว่าไม่เกี่ยว เพราะว่าอาการทางใจ บางทีเนี่ยนะไม่ว่าจะเล่นเล่นระยะยาวหรือเล่นระยะสั้นเนี่ยนะเอ่อมันมันมีอาการรอได้เหมือนกันหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะที่เราเห็นกันได้ชัดๆเนี่ยก็ day trade คือเล่นเล่นกันวันต่อวันเนี่ยแล้วก็มีอาการรอใจจดใจจ่ออยู่ทุกวัน ว่าวันนี้จะออกหัวออกก้อยยังไง ลักษณะของการรออย่างแรงนะก็คือทุกข์อย่างแรง
อืม
ลักษณะของการที่เนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงความผิดหวังนะ
ครับ
เราพูดถึงอาการรออย่างแรง
แค่แค่รอเนี่ยนะฮะอ๋อ
รอรออย่างใจจดใจจ่อเนี่ยแค่นี้มันเป็นทุกข์หนักแล้ว มันพร้อมที่จะ ระเบิดในเวลาที่ผิดหวัง แล้วก็พร้อมที่จะมีความมีต้นเหตุความทุกข์แบบใหม่ในเวลาที่สมหวังด้วย เพราะเวลาคุณคุณคุณลองสังเกตใจตัวเองนะเวลาที่คุณรอผลแล้วผลออกมา มันสมหวังหรือว่าเกินคาดเนี่ย ใจคุณทันทีนั้นคิดอะไรต่อมันรอวันรุ่งขึ้น ที่จะไปลงทุนใหม่ มันไม่จะจะยากเป็นเป็นไปได้ยากที่คุณจะรู้สึกว่าเนี่ยพอแล้ว เห็นไหมนี่คือเงื่อนทั้งหมดที่ผมจะพูดในวันนี้เริ่มต้นจากที่ตรงนี้ใจที่มีอาการรอคือใจที่ยังไม่มียังไม่ไม่สามารถรู้สึกว่าตัวเองมีได้ อย่าเพิ่งพูดถึงอาการที่ใจรู้สึกว่าตัวเองรวย นะใจที่อาการเอ่อเอ่อ ใจที่มีอาการ เอ่อตรงกับคนรวยรวยจริงๆเนี่ยนะ มันจะเป็นใจที่มีความสามารถคิดจะยื่นให้ ไม่ใช่ยื่นมือออกไปแย่งแย่งกัน แต่คนที่ยังมีใจอาการทางใจเนี่ยเหมือนกับยื่นมือยื่นไม้ออกไปแย่งกันอยู่ไม่มีทางที่จะรู้สึกว่าตัวเองรวยขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ก็ตาม
แต่แต่ผมรู้สึกงี้ไหมครับว่า
นะ
ขณะที่รอเนี่ย จะบอกว่าเรามีความรู้สึกว่า คือคือไอ้ตอนผิดหวังเนี่ยมันชัดแต่ตอนรอเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยชัดนะไม่ค่อยชัดเพราะมันมันมันกำลังกำลังอ่ายังมีความหวังอยู่
ไม่ชัด มันเป็น
ก็เหมือนเหมือนสองวันนี้ไงเนี่ยดาวโจนส์ขึ้นมาสองวันติดใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ อ่า
อ๋อรอวันจันทร์นี่แหละไว้โอกาสของเรา
น่าอ่า
รอเลยตาโพลงเลยแหละรอวันจันทร์นี่แหละโอกาสเรามาแล้วคิดอย่างนั้นนะ
อ่า อ่า
ถ้าถ้ามันไม่มาจริงก็เดี๋ยวก็ว่ากันอาจารย์นิเวศรอไหมธรรมดา รอไหม
รอรออะไรนะ คือไว้
อันนี้อาจจะมีความสุขนะเพราะรออะไรยังไม่รู้เลยนะ
ไม่
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาเวลาเนี่ยอย่างตลาดหุ้นแบบนี้รอไม่รอมันจะขึ้นไปรอว่ามันจะ รอด้วยความหวังว่ามันจะได้มากขึ้นอ่ะ เป็นอย่างนั้นไหม
เอ่อ วันนี้พูดลงพูดลำบากใจมากเลย
โอ้
เพราะว่า ก็รู้รู้ตัวเหมือนกันนะว่าทำบาปไว้เยอะเหมือนกัน
<laughs> เอาแล้วสารภาพ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มาวันนี้เหมือนกับว่ามา มารอฟังคำตัดสินเหมือนกัน ว่าไอ้ที่ทำทำมานี่
หมายหมายหมายความว่าหมายความว่าไอ้ที่ได้ได้มาเนี่ยท่ามกลางความทุกข์ยากของคนส่วนใหญ่เขา
ทำบาปไปกี่อย่าง
เออ
ใช่ไหม ไอ้ที่ได้ได้มาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้หวังอย่างนั้นคือไม่ได้คิดอย่างนั้น
นี่ นี่ถ้าอาจารย์เสน่ห์มาเขาจะดีใจมากเพราะว่าอาจารย์เสน่ห์บอกตลอดว่าพี่เตี้ยเนี่ยรวยเพราะเอาเงินผมไป <laughs> บอกตลอดเลย
เออ คือคือรู้ตัวเหมือนกันว่า เราเนี่ยยังไงยังไงก็ไม่พ้นบาปอะนะ นะเพราะว่า ใช่ไหมมันมันมัน ที่ผ่านมาทุกวันเนี่ยทำบาปหลายหน ก็พยายามลดลงเหมือนกันอ่า
ทำบาปยังไงที่ที่รู้ตัวทำบาปเป็นยังไง
ก็ก็ชีวิตประจำวันผมเนี่ยผมว่าผมมีความบาปอยู่เยอะนะเมื่อมันมีทุกวันนะมีทุกอย่าง
เลอ เช่นอะไร
ก็ผมนิสัยแบบบางทีบางทีเราก็ เอายกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะ
เออ
เราเนี่ยมีความคิดว่าบางที เอ้ยทำบาปนิดหน่อยนะเพื่อแลกเปลี่ยนกับความสุข อะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรบาปนิดหน่อยเพื่อแลกเปลี่ยนความสุข
คือ
เช่นอะไรเช่นอะไร
ผมผมผมว่าแม่อธิบายเนี่ยยุ่งเลยนะครับ
คือ คือ
เพราะผมเข้าใจในเนี่ยคิดไปไกลแล้วฮะ
เออทำบาปนิดหน่อยเพื่อแลกเปลี่ยน
คือ
แลกความสุข
ความสุขเป็นยังไง
คือคือของหลายอย่างเนี่ยนะสมมุติเรายกตัวอย่างนะคุณบอกว่า เอ้ยดื่มของมึนเมาเนี่ยผิดศีล
อ่า
อ่า
ใช่ไหมแต่วันนี้เราเราอยากเมานิดหน่อยอะนะ คือเราอยากมีความสุขเนี่ยเพราะการเมามันมีความสุขเหมือนกัน
แต่แต่ไม่ไม่ได้แปลว่ากินเหล้านะอาจารย์นิเวศไม่ไม่ดื่มสุราแอลกอฮอล์ใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมฮะ
ก็ก็คือว่าเอาเอาเป็นเบียร์แล้วกันบาปน้อยหน่อย ใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่าความสุขมันเยอะไง
เพราะว่าเพราะว่าศีลข้อห้าเนี่ยสุราเมรยะแต่ไม่ได้พูดถึงเบียร์
ไม่ได้พูดถึงเบียร์
เออ
ไม่ได้พูดถึงไวน์อ่า
อ่าใช่ใช่ไม่ได้พูดถึง
แต่ตัวเองก็พยายามไม่กินเหล้าไงเพราะเหล้านี่มันเหมือนกับบาปเยอะ
อ๋อ
แล้วสุขมันก็ไม่มากเท่าเบียร์นะความความรู้สึกเนี่ย
อ๋อเหล้านี่บาปมากกว่าเบียร์ความสุขของเบียร์มากกว่าเหล้าอ่า
ใช่ไหม เออแต่แต่เออแต่ความสุขของเบียร์เนี่ยมากกว่าเหล้าสำหรับเรานะ เราก็ดูว่าแบบ value ไง
อืม
นั่นคุณค่า
บาปน้อยสุขมาก
คือเหมือนกับว่าเราเอาเป็นแลกใช่ไหมเอาเอาบาปไปแลกนิดหน่อยแต่ความสุขเราเยอะ แต่แบบนี้พอได้ แต่ถ้าบาปเยอะ
ไม่ทำ
ความสุขน้อยไม่เอา
อ่าเช่นเช่นอะไรบาปเยอะ
ก็กินเหล้าเนี่ยกินเหล้านี่บาปเยอะนะ แล้วความสุขก็น้อยคือเรารู้สึกรสชาติมันสู้เบียร์ไม่ได้ แล้วก็บางทีสุขภาพก็ไม่ดีนะ
เพราะฉะนั้น
กินเหล้าไปนี่ตับเติบเสียหมด
อ่าแล้วถ้ากินเบียร์
อ่า
แต่แต่เบียร์ไม่ค่อยเสียเสียน้อยนะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลย
นี่ผมบอกให้นะกินเบียร์ตอนเล่นหุ้นเนี่ยบาปสุดเลยนะ
เอ้ย
มันสองสามอย่างพร้อมๆกัน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
แต่บางทีนะบางทีผมก็คิดนะบางที หุ้นตกหนักๆเนี่ยบางทีเดี๋ยวนี้เมียถามนะภรรยาถามเป็นไงวันนี้หายไปเท่าไหร่หายไปเท่าไหร่
เดี๋ยวโอ้ทำไมต้องเมียเสร็จเป็นภรรยา
เอาเรียกเมียไม่ค่อยดี ถ้าเรียกภรรยารู้สึก
ให้เกียรติ
เออแล้วพูดเท่ากันไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงทุนไม่มากแต่ว่าได้เปรียบได้ได้
ผมผมชักสงสัยพูดเท่ากันเนี่ยหมายหมายถึงว่าคนหนึ่งเมียคนหนึ่งภรรยาแล้วจะมีปัญหา
ไม่ใช่ พูดใช้คำเนี่ยพอๆกันเมียเนี่ยคำหนึ่งภรรยาสองคำ คือคือเหนื่อยพอๆกันเนี่ยแต่ว่า ถ้าพูดภรรยานี่นะภรรยามีความรู้สึกดีกว่าถูกไหมเขาก็เออ
โอ้นี่ นี่ขนาดคำพูดก็ยังเลือกที่เน้นคุณค่านะเนี่ย
เอา มีส่วนนะจริงๆ เราเลือกคำนิดหน่อยเนี่ยมันมันได้ความสุขเพิ่มขึ้นนะรู้ป่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหม บางวันเนี่ย หุ้นตกหุ้นตกบางทีก็ชอบพูดเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
ไอเราตอนหลังต้องต้องโกหกเหมือนกันนะไอ้นี่ก็ผิดศีล
แล้วฮะ อืม
ใช่ไหม
หมายถึงว่า
บางทีบอกว่ามีเท่าไหร่ตอนเนี้ยพอร์ตเราใหญ่เท่าไหร่
อันนี้โกหกไหม
เราเราทีแรกก็ไม่โกหกไง
บอกจริงๆไป
เออแต่ว่าพอบอกจริงๆเนี่ย มันมันคล้ายๆมันความสุขมันหายไปอ่ะมันเสียเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม เออยอดมันลดลง
พอบอกจริงๆอ่ะสมมติผมสมมติเฉยๆนะเอาบอกไปมี
เออ เออ
สองพัน
เออ
สองพัน ล้านโอ้โห
อืม
สองพัน ล้านเว้ยพอมันหายไปโอ้หายไปตั้งสองร้อยล้านอย่างนี้ใช่ไหมที่เขารู้สึก
ใช่เป็นก็เหลือ
แต่ถ้าบอกว่ามีพันสองเขาไม่รู้สึก
อ่าคืออย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยพยายามบอกตัวเลขต่ำๆไว้ไง ใช่ไหม ธรรมดาก็บอกเอ้ยแค่เนี้ย พอหุ้นมันตกมาเหลือเท่าไหร่แล้วก็เหลือเท่าเนี้ย
อ่า
แต่จริงๆเท่านี้ก็ยังสูงกว่าที่เราบอกเอาไว้ไง
โอ้
อ๋อ
เราเผื่อไว้แล้วใช่ไหมตกไปก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมพอตกไปยังไงก็ยังยังสูงกว่าตัวเลขที่เรามีอยู่ไง
อ่า
ถ้าเราบอกตัวเลขตรงๆเนี่ย
อ่า
พอตกไปปุ๊บอ้าวทีนี้หายละ
อ่า
พอหายปุ๊บเขาก็ กังวลใจเหมือนกันนะผู้หญิงอ่ะใช่ไหมเฮ้ยอยู่ๆเงินหายไปอยู่ๆเคยคิดว่ามีเท่านี้ตัวนี้เหลือแค่นี้เองเหรอ
เคยคิดว่ามี สองพัน ล้านตอนนี้หายไปเหลือ
เออ
หนึ่งพันแปดร้อย นี่โอ้โหใจหายวาบเลย
อืมอืม
โอ้
ว่าไม่ว่าไม่รู้แต่ว่าความรู้สึกดีผมถึงบอกว่าทุกคนเนี่ย มีเงินในพอร์ตตัวเองเท่าไหร่นะมีหุ้นนี่นะ
อ่า
นึกซะว่ามันต่ำกว่านั้นอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไว้ก่อน
อ๋อ
เออพอมันหายไปมันจะได้รู้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปจริง
อันนี้
ต้องโกหกตัวเองนิดหน่อยนะบอกว่าเฮ้ยกูมีแค่นี้เองนะ <laughs> ใช่ไหม
ขนาดจะให้จะให้เรื่องคุณนี่ยังต้องใช้ผิดศีลข้อมุสาอีกข้อหนึ่งเพิ่มเข้าไปอีกเหรอ
แต่ว่าแต่ว่ามันคุ้มไง
โอ้
เพื่อรักษาความสุขเอาไว้เนี่ย
โอ้ โอ้
ถูกไหมถ้าเราทำหลอกตัวเองไว้นิดหน่อยว่าเฮ้ยมีเท่านี้เพราะหุ้นเนี่ยราคามันขึ้นลง
อืม
คุณอย่าไปคิดนะว่าคุณมีร้อยหนึ่งตอนเนี้ยสมมติว่าอะไรนี่นะ ตัวเลขมันบอกก็ร้อยสมมุติอย่างนี้นะ
อ่า
เราก็อย่าไปคิดว่ามันร้อย คิดว่าตอนเนี้ยเจ็ดแปดสิบ อ่า
ครับ
เวลามันลงมาจะได้ไม่รู้สึกเสียใจไงว่ามันลง
อ๋อไม่ได้โกหกหรอกอันนี้เพียงแต่ว่าเผื่อใช่ไหมทำคิดเผื่อไว้
ทำใจเผื่อไว้ว่าจริงๆอ่ะหุ้นที่คุณมีอยู่เนี่ยอย่าไปเชื่อนะว่ามันมีเท่าที่คุณมีอยู่เนี่ย
เออ
ต้องคิดเลยว่ามันน้อยกว่านั้นถ้าคุณจำเป็นต้องขายเอาเงินมาจริงๆนะต้องน้อยกว่านั้น
เออเมียผมนี่อีกอย่างหนึ่งนะ
เออถ้าอย่างนี้นะคุณจะไม่เสียดายนะเวลาหุ้นมันตกมันนะเพราะ
เมียผมนี่อย่างนะเมียผมนี่ไม่สนใจคือรู้ว่ามีอ่ะรู้ว่ามีเยอะแต่ไม่สนใจว่าเป็นเท่าไหร่
อืม อืม
อืมทำไมฮะ
ไม่ไม่อยากรู้ไม่อยากฟังเขาเขาไม่สนใจ
เขาไม่สนใจ
เขาเขามีชีวิตอยู่แบบนี้พอแล้วเขาก็มีกินมีใช้อยากจะใช้ก็มีใช้
อืม
ประหยัดตามตามที่ควรจะเป็น
อ่า
ไม่สนใจผมไม่บอกว่าวันนี้หุ้นตกเงินหายไปเยอะบอกก็มัน มันก็มาได้ก็ไปได้
อ่า
เออไปบอกว่าวันนี้ได้เพิ่มก็บอกเดี๋ยวก็ไป
อืม
เออ
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
คือเขาไม่สนใจ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
แล้วไม่เคยรู้ตัวลงตัวโลกตัวเลข
ไม่ไม่สนใจนี่มีอีกแบบนึงนะ
อ่า
คือไม่ใช่หน้าที่เขาล่ะเขาจะเอาเท่าไหร่ต้องมา
เออ
เป็นหน้าที่ของคุณ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่หน้าที่เขาที่จะต้องรู้ เออเป็นไปได้ไหม
แล้วก็อาจจะเป็นไปได้เขาเขาคิดว่าสมมุติว่าเขาจำเป็นจะต้องใช้สัก ก้อนหนึ่งไปทำโน่นทำนี่เออเราก็มีโดยที่ไม่ได้สะดุดอะไร
อืม
เออก็อาจจะจริงนะ ว่าจะจริง
อืม
คุณคุณดังตฤณครับวิธีคิดแบบอาจารย์นิเวศที่ใช้ได้ไหม
คือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเคลียร์นิดนึงนะมันมันมันไม่ใช่โกหกตัวเองนะ
ครับ
คือมันเป็นการเผื่อใจอย่างที่อาจารย์ไพบูลย์ว่า
อ๋ออันนี้อันนี้คือเผื่อใจไม่ได้โกหก
เพราะเพราะคิดแบบนี้ดีมากเลยมันเหมือนกับเผื่อเสียไว้แล้วเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยในทางปฏิบัติเนี่ยจะเผื่อได้
อ่า
ไม่ใช่เผื่อเสีย
คิดไปก่อนว่าจะได้เท่าไหร่
คือคือคิดไปก่อนอันนี้ก็ถึงจะเรียกว่าหลอกตัวเอง นะเพราะเพราะไอ้ตอนที่เงินไปอยู่ในพอร์ตแล้วเนี่ยมันเสียไปแล้วจริงๆคืออย่างน้อยณณเวลานั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาเงินสดมาทำอะไรได้
ครับ
ตามจำนวนที่เราเอาเข้าไป การเผื่อใจไว้ว่า มันอาจจะไปแล้วไปเลยไม่กลับมาเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้วนะมันไม่ใช่การโกหกตัวเอง แล้วการที่ เอ่อเรา นะดูอาการทางใจนะตอนที่เราเผื่อใจไว้เนี่ย อาการของเรามันจะไม่มีอาการโลภไม่มีความมืดพุ่งออกมา
อืม
ความมืดตอนที่พุ่งออกมาคุณลองสังเกตตัวเองเนี่ยมันจะนอนไม่หลับมันตื่นมาไม่มีความสุข
ตื่นตื่นมาพวกนี้จะต้องดูดาวทันทีนะฮะ มันเท่าไหร่แล้วตอนนี้ดาวโจนส์นะดาวโจนส์ตื่นมาปุ๊บลืมตาโพลงดาวโอ้ลบไปห้าร้อยว้า
คือ
รู้สึกหนาวทันทีใช่ต้องไปลดแอร์หนาวไป ขออภัยครับเชิญครับ
คือคือคือแต่พอเราเผื่อใจไว้อย่างอาจารย์นิเวศว่าเนี่ย มันมันเหมือนกับมีความสว่างอยู่ข้างในความสว่างนี้ไม่ได้หมายความว่าสว่างโพลงเป็นบุญเป็นกุศลนะแต่เป็นความสว่างอันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้ไปยึดแล้วว่าเงินนั้นเนี่ยมันจะต้องงอกเงยขึ้นเป็นเท่าไหร่แต่มันอาจจะเสียไปก็ได้ความสว่างที่ว่าเนี่ยมันจะเห็นผลได้ชัดตอนที่มันเสียไปจริงๆเหมือนมีอะไรรองรับอยู่ในใจ
อืม อืม อืม
เหมือนมีน้ำ เอ่อ เป็นประกันไม่ให้ต้องแห้งแล้งเกินไป
อืม
เวลาคนที่ผิดหวังเนี่ยมันจะเหมือนคนหิวน้ำแล้วไม่ได้กินน้ำมันจะหิวแล้วก็มองไม่เห็นทางว่าเมื่อไหร่ที่จะได้น้ำมากินแต่ถ้าเมื่อไหร่คิดอย่างที่อาจารย์นิเวศว่าไว้ว่าเออมันอาจจะเสียไปมันอาจจะเสียไปแล้วเราเราอาจจะไม่ได้มีเงินก้อนนั้นแล้วเนี่ยนะมันมีน้ำเผื่อไว้ในใจเรียบร้อยนะฮะ
โอ้นี่อาจารย์นิเวศเฮ้ยคุณไม่ไม่เลวนะ
อ่า
เอา
เออผมนึกว่าคุณกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกนะ
เอไอ้นี่
โอ้ ไม่เลวเหมือนกันนะ
ผมผมก็บวชมาแล้วนะ
บวชมาเมื่อ
ศึกศึกษามันเหมือนกันแล้ว
สามสิบกว่าปีก่อนไม่ใช่สี่สิบปีก่อนบวชมา
เอานี่ไงมันถึงมันถึงแน่นไงตั้งสามสิบปีแล้ว
อ๋อ อ๋อบวชมาสามสิบกว่าปีก่อนมันถึงแน่น
อ้าวไม่ใช่เหรอ
<laughs>